สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 3 มีนาคม 2568 เรากำลังเดินทางไม่ใช่จะไป สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยนาท ไปทำธุระหน่อย เราตั้งหัวข้อในการคุย แบบบ้านๆว่าการเปลี่ยนสนามรบ เป็นสนามการค้า ในแบบฉบับMrTrumpคือจริงๆ ข้อขัดแย้งปัญหาในสังคมของมนุษย์เนี่ยรวมทั้งสังคมของสัตว์เดรัจฉานด้วยเนี่ย ประเด็นปัญหาก็คือการแย่งผลประโยชน์ เพียงแต่ว่าตามที่เราเคยเล่าไปว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ย วิถีชีวิตของเขาเป็นไปตามสัญชาตญาณก็คือกินอยู่หลับนอนดำรงเผ่าพันธุ์แล้วก็ หลีกพ้น อันตรายสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองก็มีอยู่ประมาณนี้ ความขัดแย้ง ก็อยู่ที่ประโยชน์นั่นแหละ เช่นเรื่องอาหารนะ สังคมมนุษย์ก็แบบนั้น สมัยหนึ่งเพื่อผลประโยชน์ ในทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นคุณค่าที่แท้จริงในอินเดียนั่นแหละ อังกฤษก็ถึงขนาดยกกองทหารมาตีรันฟันแทงแล้วก็ยึด อินเดีย ในครั้งหนึ่ง ต้องการจะได้ผลประโยชน์ ในประเทศจีน อังกฤษกับจีนก็เกิดสงครามฝิ่นกันขึ้นจำได้ไหมทุกคน ประเทศไทยเราก็โดน เกิดจากผลประโยชน์เท่านั้นนะทุกคน ปัจจุบันก็ไม่ต่างจาก ในสมัยก่อนนะทุกคน เพียงแต่ว่าการได้มาซึ่งผลประโยชน์นะ จะใช้พระเดชคือสร้างสภาพบังคับ เช่นกองทหารปืนไฟ หรือจะใช้พระคุณ โดยการทำมาค้าขายกัน ในสมัยโบราณโบราณก็มีนิทานโบราณโบราณว่า ต้องการที่จะได้เมือง ของท้าวยศวิมล จำไม่ค่อยได้นะทุกคน ไม่ต้องใช้กองทหารมารบกันแล้วก็เล่นเกมเกมหนึ่งที่เรียกว่าท้าตีคลีไงทุกคน ท้าตีคลี ในปัจจุบันนี้ บรรดายูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ย ถามซิเป้าหมายในการทำยูทูบเบอร์เนี่ยคืออะไร ก็คือรายได้จาก YouTube รายได้จาก YouTube เพราะฉะนั้น ยูทูบเบอร์ต่างๆนี่เนี่ยสปอนเซอร์รายใหญ่นั่นนะ Godfather of Sponsor เนี่ย ก็คือ YouTube แหละ <laughs> ต้องการใช่ไหม ต้องการรายได้ใช่ไหมก็คือสปอนเซอร์ใครสปอนเซอร์รายใหญ่อะก็คือ YouTube สปอนเซอร์ต่างๆต้องการที่จะค้าขายได้ดียังจะไปเป็น หนึ่งในเครือข่ายของ YouTube เลย เห็นไหม แล้วทาง YouTube ก็มีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยสามารถที่จะคัดกรองได้ด้วยว่า ข้อมูลแบบไหน ที่จะสนับสนุนให้ออกเผยแพร่ หรือข้อมูลแบบไหนที่ต้องการจะสนับสนุนให้ออกเผยแพร่ในพื้นที่ใดๆหรือในสังคมใดๆของโลกนี้ และตรงนี้ เราบอกเลยว่า จะเจตนาไม่เจตนาก็ตามแต่เป็นหนึ่งในกระบวนการ I.O. เลย Information Operation ที่กระทำต่อพลังอำนาจของชาติที่เรียกว่าสังคม สามารถจะปั่นหัวให้เป็นบวกก็ได้สามารถปั่นหัวให้เป็นลบก็ได้ ถ้าประเทศไทยที่ระบบความมั่นคงหรือหน่วยงานทางความมั่นคงเนี่ยฉับไวนะ เป็นความคิดเชิงรุกเนี่ยเขาจะต้องจับตามองตรงนี้แหละทุกคน แต่ ระบบ YouTube ยูทูบเบอร์ต่างๆที่อยู่ในทุกมุมโลกเลยแหละก็คือต้องการอะไรก็ต้องการประโยชน์ เห็นไหมทุกคน ต้องการประโยชน์ เพราะฉะนั้น ขณะนี้เนี่ยที่เกิดปัญหาอยู่เนี่ยที่เราบอกว่าเป็นการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าฉบับมิสเตอร์ทรัมป์เนี่ย ในส่วน อาเซียนก็คือ เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเราพูดหลาย EP แล้ว ในทิศตะวันตกของประเทศไทยคือในประเทศพม่าเนี่ยเขากำลังทำกันอยู่เนี่ย เป้าหมายก็เป้าหมายอันเดียวกันนั่นแหละมิสเตอร์ทรัมป์กับมิสเตอร์ไบเดน มิสเตอร์ไบเดนใช้พระเดชกองทหารเข้าไป มิสเตอร์ทรัมป์ใช้อะไร ใช้พระคุณก็คือ การค้าจะบอกเกมการค้ารุนแรงจะบอกสงครามการค้าก็ได้ เห็นไหม เห็นไหม และเราพูดหลายครั้งการยึดครองสมัยใหม่ เขายึดครองแบบเนียนๆแล้ว เอา พระคุณเข้าไปคือเศรษฐกิจรายได้เข้าไป แล้วค่อยๆเปลี่ยนโครงสร้างประชากรนะ มันเรื่องผลประโยชน์ เราเคยบอกว่าไม่มีประเทศใดรักประเทศอื่นมากกว่าตัวเองหรอก นี่คือมุมมองระหว่างประเทศ พอเข้าไปในประเทศนั้นๆแล้ว ก็ต้องใช้คำว่าไม่มีใครรัก กลุ่มอื่นมากกว่ากลุ่มตัวเองหรอก เมื่อเข้าไปในกลุ่มนั้นแล้วก็จะต้องเปลี่ยนว่าไม่มีใครรักครอบครัวอื่นเท่ากับครอบครัวตัวเองละ พอเข้าไปในครอบครัวนั้นแล้วก็ต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่า ไม่มีใครรักคนอื่นมากกว่าตัวเองหรอก พี่จึงฆ่าน้องน้องจึงฆ่าพี่ ผัวเมียจึงแอบแทงหลังกันกันทุกคน <laughs> มันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ และก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตอนนี้มันก็มีปัญหาว่าการจะเปลี่ยนจาก เกมพระเดชมาเป็นพระคุณเนี่ย ในเกมพระเดชเนี่ย มันก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ได้ผลประโยชน์ แบบผูกขาดด้วยเช่นพ่อค้าอาวุธเนี่ย <laughs> ผูกขาดด้วย เขาก็ไม่มีความสามารถจะมาเล่นในเวทีหรือเกมพระคุณน่ะเวทีเศรษฐกิจที่เป็นเวทีเปิด จะเอาปืนมาวางขายตลาดนัดได้ยังไงนะ ก็เป็นกลุ่มเสียผลประโยชน์เสียผลประโยชน์จากการผูกขาดด้วยได้กำไรแบบ พอผลิตอาวุธออกมาเนี่ย จะคิดราคาเท่าไหร่ก็ได้นะไม่มีมาตรฐานราคาก็แข่งขันราคากันไป ก็เสียผลประโยชน์และเป็นผลประโยชน์มหาศาลด้วย ก็ต้องมีการต่อต้านกันไปก็เป็นธรรมดา แล้วในสนามการรบเนี่ยสนามสงครามเนี่ยไม่ใช่ได้ รายได้เฉพาะ การค้าอาวุธนะทุกคนนะ ธุรกิจเทาธุรกิจดำต่างๆเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะทุกคนนะทุกมิติเลย เหล่านี้ก็เสียรายได้ นอกจากเสียรายได้แล้วธุรกิจเทาธุรกิจดำที่มีเม็ดเงินมหาศาลเนี่ย ก็จะหมดหนทางสร้างรายได้ด้วย ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเผยแพร่กันทั่วสังคมโลกเนี่ย การต่อปากต่อคำระหว่าง มิสเตอร์เซเลนสกี้ กับมิสเตอร์ทรัมป์ มิสเตอร์ เจดีแวนเนี่ย เหตุเพราะอะไรนะ มุมมองของเรานะ เป็นกระบวนการ ต่อรองผลประโยชน์แต่มีปัญหาตั้งคำถามว่าผลประโยชน์ของใครอีกเรื่องนึง แต่มิสเตอร์ทรัมป์น่ะมุมมองของเราชัดเจน ต้องการ เปลี่ยนวิธีการหาประโยชน์เข้าประเทศสหรัฐอเมริกา จากการใช้กำลังอาวุธหรือพระเดชเนี่ยมาเป็น พระคุณคือ พลังทางการค้า แต่มีปัญหาว่า มิสเตอร์เซเลนสกี้เนี่ยหรือประเทศยูเครนกันเนี่ย ความจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย สามารถจะเปลี่ยนเวทีได้ไหม ยากมาก เพราะอะไร เพราะระบบเศรษฐกิจ อย่าว่าแต่ระบบเศรษฐกิจเลยระบบสังคมของประเทศล่มสลาย ระบบเศรษฐกิจล่มสลายเพราะฉะนั้นไม่มีศักยภาพที่จะขึ้น มาเล่นเกมเศรษฐกิจได้เลยประเทศยูเครน มีแต่ไปเป็น เหยื่อ ให้เขาเล่นเกมเศรษฐกิจกัน แต่ถ้าเกิดเป็นเกมพระเดชอะ การสู้รบนั่นน่ะ ประเทศอื่นๆเนี่ย จะต้องส่งของก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ไปให้ยูเครน ต้องส่งของไปให้ยูเครนยูเครนเพียงแต่ว่าอ้าวเซ็นสัญญาจะใช้เงินให้นะ แต่ตัวจริงของจริงอ่ะประเทศอื่นต้องส่งของ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไปให้ยูเครน แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเกมเศรษฐกิจเนี่ยยูเครนจะต้องส่งของ ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะให้ประเทศอื่น มันกลับกันนะทุกคน นั่นคือเกมระหว่างประเทศ นั่นยูเครนไม่มีศักยภาพ ที่จะขึ้นเวทีเล่นเกมเศรษฐกิจ ยูเครนขึ้นเวทีเกมเศรษฐกิจแน่แต่ขึ้นไปในฐานะผู้ให้หรือเหยื่อ และให้แบบถูกบังคับด้วย เพื่อนโดยมุมของยูเครนเนี่ยนะ ถ้าจะเล่นเกมต่อไปเนี่ยเล่นในเกม ถูกบังคับให้เล่นในเกมเดียว คือเกมอาวุธตัวเองจะเป็นผู้รับทั้งเงินที่เขาให้ช่วยเหลือ รับทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เขาให้ เห็นไหม ย้ำอีกทีแต่ถ้าเป็นเกมเศรษฐกิจอะ ยูเครนต้องขึ้นเป็นเหยื่อบนเวทีเป็นอาหารอันโอชะ จะเอาแร่หายากแล้วส่งให้จะเอาโน่นเหรอส่งให้เพราะ ยิ่งกว่าต้มยำกุ้งอีก ต้มยำกุ้งเนี่ยของเราแค่มีปัญหาทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะเรายังไม่มีกำลังที่จะไป ดึงทรัพยากรธรรมชาติหรือระบบธุรกิจของเราเลย จึงมีบริษัทต่างประเทศไง ที่เพิ่งตั้งแล้วมาโตในประเทศไทยเนี่ย เห็นไหมแต่นี่ล้มละลายคนละเรื่องเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเกมเศรษฐกิจเนี่ย เป็นเหยื่อไปอีก มุมของเรานะ 30-50 ปีนะ ไม่ต่ำกว่า30 ปีเนี่ยที่จะต้องตกเป็นเหยื่อเป็นเบี้ยล่างอ่ะเพราะฉะนั้นโดยประเทศยูเครน จึงเปลี่ยนไปไม่ได้อะ แต่จริงๆแล้ว ทำให้เกิดความเสียหายไปมากกว่าเพราะในที่สุดแล้ว โดยกำลังอาวุธ ประเทศยูเครนก็ต้องหมด ต้องหมด ถ้าคิดว่าในที่สุดแล้วประเทศยูเครนจะต้องหมดเนี่ย ก็จำจะต้องถอยแล้วก็เปลี่ยนเวทีเป็นเวทีเศรษฐกิจ ทำไมไม่เปลี่ยนล่ะ ก็เพราะ มุมของมองของเราก็คือมิสเตอร์เซเลกี้เนี่ย กำลังเอาเรื่องส่วนตัวและครอบครัว อาจจะรวมถึงกลุ่มของตัวเองด้วยที่ใกล้ชิดอ่ะเข้าไปต่อรอง บนผลประโยชน์ หรือความล่มสลายของประเทศยูเครนด้วย คนฉลาดอย่างมิสเตอร์เซเลนสกี้ทำไมจะไม่รู้ ว่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเล่นเกมสงครามเนี่ยตัวเองเป็นคนรับเงินช่วยเหลือรับอาวุธช่วยเหลือ ถ้าเกมเศรษฐกิจแล้วเนี่ยตัวเองจะต้องให้ แต่ในที่สุดถ้าเล่นเกมสงคราม ก็จะต้อง ถูกยึดทั้งหมดประเทศนะ ด้วยปืนน่ะ ทำไมมิสเตอร์เซเลนสกี้จะไม่รู้รู้ แต่เป้าหมายก็คือ เอาประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ครอบครัวและประโยชน์ของคนใกล้ชิดต่อรองไปด้วย มุมมองของเรานะ แล้วทางยุโรปล่ะ ยุโรปเขาก็รู้ ทางอเมริกาก็รู้ แต่อเมริกาเขามองไง โอ้คุณค่าที่แท้จริงแร่ธงแร่ธาตุในยุโรปไม่มีเลยแถมเป็นคู่แข่งยุโรปยังเป็นคู่แข่งในหมู่มิตรด้วย แต่ถ้าไปจิจะจิจะกับรัสเซียเนี่ยนะ จะได้ประโยชน์ตอบแทนมหาศาลมากกว่าบนเวทีทางการค้านั่นเห็นไหม เขาก็มองอย่างนั้นนะ แล้วไม่ไปเสียทรัพยากรในการต่อสู้กันด้วยเขาก็มองอย่างนั้นมุมของทรัมป์ยุโรปล่ะ ยุโรปบอกว่าอ้าวตายแล้ว เดิมทีได้ประโยชน์จาก ทรัพยากรธรรมชาติของรัสเซียมาทำให้ยุโรปอยู่ได้อู้ฟู่เช่นเยอรมันอย่างเงี้ย หลงกลไปทะเลาะกับ รัสเซียเอ้าทำยังไงอะไปอยู่วันดีคืนดีอเมริกาโดยมิสเตอร์ทรัมป์เปลี่ยนสนามเฉยเลยอ้อมไปจับมือกับปูตินเฉยเลยเดิมทีมิสเตอร์ไบเดน ชวนให้ปัดมือปูตินนะตีรันฟันแทงกันนะวันดีคืนดี อเมริกาเปลี่ยนเป็นมิสเตอร์ทรัมป์โอ้อ้อมหลังยุโรปไปจับมือจูบปากกับปูตินเฉยแล้วฉันจะทำยังไงอะ <laughs> EP ก่อนเราบอกแล้ว เขากำลังจะกินหมูหันอร่อยยูเครนน่ะ ที่ก็ กำลังพอดิบพอดีจากการย่างโดยไฟสงครามเนี่ย เพราะฉะนั้นจะทำยังไงล่ะจะให้ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นก็จะต้องสร้างเงื่อนไขป่วนยังไงล่ะไม่ให้สงครามจบยังไงแล้ว เห็นไหมไม่สงครามจบไงล่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สงครามจบง่ายๆจะต้องขอกินด้วยนะหมูหันยูเครนเนี่ยยุโรปก็อยู่ในภาพนั้น แต่จีนน่ะอยากได้ แต่ภาพลักษณ์ที่ออกมาภายนอกต่อสาธารณะเนี่ยไม่มีแต่เบื้องหลังเนี่ยเราคิดว่าจะคุยกันเบื้องหลังกับทางรัสเซียอยู่แล้วเห็นไหม มันก็อยู่แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลย ปัจจุบันที่เกิดเรื่องระหว่างมิสเตอร์เซเลนสกี้กับมิสเตอร์ทรัมป์ ฟันธงมิสเตอร์เซเลนสกี้เอาเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวและเรื่องคนใกล้ชิดไปต่อรองผลประโยชน์ พร้อมๆกับ ผลประโยชน์ของยูเครนจะบอกว่าเอายูเครนเป็นตัวประกันก็ได้ จึงจบลงยาก ถ้าต่อรองผลประโยชน์ส่วนตัวกันตกลงเช่นโน่นนี่นั่นเนี่ย ก็จะตกลงกันง่าย ส่วนยุโรปล่ะทำไมแอคอาร์ตแบบนั้นนะอ้าวก็อยากจะได้ส่วนแบ่งด้วยถ้าจบง่ายๆ ตามเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ที่มิสเตอร์ทรัมป์ต้องการเนี่ยอ้าวแล้วฉันอยู่ตรงไหนล่ะก็ต้องป่วนกันหน่อยเห็นไหมล่ะได้สักชิ้นสองชิ้นก็ยังดีก็มีแค่นั้นนะทุกคน หันกลับมาประเทศไทย ที่กำลังวิดวัดกระโตหูกันน่ะโกหกกดไหว้กันเนี่ยในกรณีอูกูนั่นแหละ หน้าแหกก็เป็นริ้วๆลอยๆอ่ะ ไม่อยากพูดถึงแล้วทุกคน <laughs> โกหกกันเป็นอาจินอ่ะ แล้วก็ คนไทยทำร้ายประเทศไทยสื่อไทยทำร้ายประเทศไทยนั่นน่ะไอ้พวกทาส ตะวันตกอ่ะพวกทาสต่างชาติอ่ะทุกคน <laughs> บางคนก็ทาสอะไร คนดีๆเขาเยอะนะแต่พวกชั่วร้ายก็มีอ่ะ พวกทาสผลประโยชน์ ผลประโยชน์ยอดวิวเนี่ยก็มีเยอะแยะไปทุกคน แต่ช่องนี้ไม่ได้เปิดรับรายได้นะของเรามี2ช่องนะไม่ได้เปิดรับรายได้แต่ว่า มีรายได้ก็ควรจะรับอ่ะแต่มุมมองของเราคือ เราไม่ต้องการเปิดรับรายได้ ไม่ให้มี ข้อยุ่งยากในเรื่องการระวังลิขสิทธิ์ โอเคทุกคน เราใกล้ถึงแล้ว สำนักงานที่ดิน วันนี้มาเซ็นรับโฉนด โอเคนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับ